ครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับ โยชิผักกาดดอง chanael ทุกคน วันนี้ผมถึงบ้านแล้วครับ ผมก็แบบ ตามมา เฮ้ย โอ้โห ทุกคน ฮ่าฮ่า ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดต่อ
ไม่รอแล้วนะ
โอ้โห ยิงปลาได้แล้วนะครับทุกคน เออ พ่อ โอ้ นี่ครับ โอ้โห เหี้ย กลัวเอาตัวชอก เออ พ่อ พ่อดวง เออ พ่อ เออ พ่อดวง นี่ครับ ยังไม่ตายครับ อ้าปากวาววาววาวอยู่นะครับ เออ พ่อ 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 นามิ
เออ พ่อ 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 นามิ
เออ เธอไปเจอ เธอไปเจอ อีจุ้ย โอ้โห โอ้โห เหี้ย
Tiq mawr jawr ngae ciqteu.
เลือดไหลเต็มเลย
Tiq mawr, tiq mawr. Aer, bar jawr nga. นี่ครับ ผู้ช่วย
อะไร
Aer, gurjawr nga, nawmaf bae-awq. Kawrma beu-awq. อีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน ไปแล้วครับ มีหนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่านะครับ
โอ้ย
ไม่โดนนะครับ น่าเสียดายมาก ได้รับบาดเจ็บนะครับ
กลัวได้รับบาดเจ็บ
ใช่ครับ นู่นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่สแลมนะครับ นั่นตัวเล็กนะครับทุกคน
ดูเถอะนะ
ดูปลานะครับ ไปครับพี่น้อง พี่อ้วนนะครับ นี่นะครับ ปลาทองก็ยิงนะครับ ไอ้เหี้ยนี่ แล้วก็เสียบๆ อีกนะครับ ไอ้เหี้ย คนหน้าด้านนะครับ
โอ้โห เหี้ย มาหน่อย มาหน่อย มานี่ มานี่ เร็วๆ เหี้ย เฮ้ย เหี้ย เหี้ย จับได้แล้ว จับได้แล้ว โอ้โห เหี้ย สกปรกแล้วกู ตัวโคตรใหญ่ครับทุกคน
มันจะอยู่ในร่อง
นะครับ คลิปนี้นะครับ โอ้โห เนี่ยครับ ไม่ได้ตั้งใจถ่ายแต่ก็ได้เยอะอยู่นะครับ เนี่ยครับ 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 Aqgeu mawr ni maqbeu, aqgeu mawr mq-a, aqgeu mawr pyaeq.
ก็มอง
มาถึง นี่นะครับ Aqgeu mawr pyaeq.
Pyaeq. Dam beu-aq.
Maqbeu aqgeu mawr.
Nawqmar beu-aq beu.
Aqgeu mawr le. Maqteu mawr nyir nyaef dov mawr pyeuf aqgeu bae lawr. Nyir nyaef dov pyeuf le hawr beu beu aqgeu mawr. นี่ครับ โอ้โห เอ๊ะ เอ็นวี เอาปลาขึ้นมาดิ ได้แค่ไม่กี่ตัวครับ เนี่ยครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเราติดตาม EP หน้าต่อไปครับ ขอบคุณครับ